สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำบัคใหม่กันนะคะทุกคน ขอเสียงคนยังไม่นอนหน่อย วันนี้พี่ปอก็จะมาช้านิดนึงนะ ขอโทษ sorry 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 ฉันเสียใจ วันนี้ฉันเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปคือฉันขี้เกียจทำ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะทุกคน พี่ปอเป็นคนขยัน ขยันระดับ10โอเค ผ่านไปพี่ปอร้องเพลงอะไรเนี่ย หนูเกิดไม่ทันช่างมาเลย เดี๋ยวเราจะมาเล่นบัคกันนะ บัคนี้คือจะบอกว่าดีงามพระราม8 9 8 9 10เลย พี่ปอบัคอะไร ไม่รู้ตามมาดูกันเองนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ก็คือเล่นไปก่อน จริงๆ แล้วพี่ปอจะทำละครสั้น FC เรื่องมนุษย์ล่องหนทำเสร็จแล้ว พอทำเสร็จแล้วมาเจอบั๊กนี้พอดีเลยก็เลยเฮ้ยเอามนุษย์ล่องหนไปไว้พรุ่งนี้แล้วกัน แล้วก็จะเอาบั๊กเนี้ยมาเล่นก่อน บั๊กนี้จะบอกว่าเป็นบั๊กที่ มันมาด้วยความบังเอิญเลยทุกคน มันมายังไงไม่รู้ เดี๋ยวต้องตามไปดูกันนะทุกคน โอ้โหยภูมิใจนำเสนอมากรับรอง ต้องยังไม่เคยมีคนเล่นแน่นอนหรือเปล่า ไม่รู้ดิ ไม่รู้นะว่ามีคนเล่นไปยัง แต่ว่าพี่ปอเจอสดๆลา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 เลยร้อนมาก โอเค เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยจ้า มาพี่ปอได้ทำการตัดตอนไปแล้ว นี่ เห็นป่ะพี่ปอหยิบมะเขือเทศออกมาได้ด้วยแม่เจ้า แม่เจ้ามันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย โอ้โหหยิบมะเขือเทศออกมา แล้วก็ เฮ้ยมันหยิบมะเขือเทศออกมาได้อะบนเคาน์เตอร์ปกติมันจะหยิบไม่ได้นะจ๊ะ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยอ้าวหอมเฮ้ย มันคือภาพลวงตาใช่ไหมเดี๋ยวเราเอาอีกรอบสิ นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเราลองอีกรอบสิ แหมดูไม่ทันใช่ไหมอีกรอบนึง ป่ะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือตุ๊กตานี่นะจ๊ะเราเอาเหมือนกับว่าหยิบตุ๊กตาดูพี่ปอเล่นนะนี่แล้วก็ เฮ้ยแล้วก็หยิบแป้งอะไรมาได้ด้วยเดี๋ยวจะดูอย่างอื่นอันนี้พี่ปอเอาตุ๊กตาออกมาก่อนนะโอ้ยเกะกะเดี๋ยวขอเก็บของก่อน <laughs> ทำรกมากเลยอะทำร้านรกนี่หยิบตุ๊กตาขึ้นมาแล้วเราก็เหมือนจะหยิบไอ้นี่เห็นป่ะ คือออกมาได้อะพี่ปอ นี่เห็นป่ะ เฮ้ยจริงเด้ บักนี้ใครเคยทำแล้ว ไม่รู้นะ อ้าวเฮ้ยกดผิด เพลิดเพลินเจริญใจไปนิดนึงกดผิดเดี๋ยวพี่ปอจะเอาของที่อยู่บนเคาน์เตอร์ออกมาให้หมดแล้วนะนี่โอ้โหหมูเหม่อเบอร์เกอร์เอาออกมาให้หมดเลยนี่โอ้โห ทำจริงเอาผักออกมาด้วยไหม เฮ้ยอันนี้ติดมาได้ไงเดี๋ยวทิ้งก่อน โอเค มาถือตุ๊กตาอยู่ในมือแล้วเราก็จะกดหยิบ มากด A ฟุบโอ้โหผักออกมาด้วยจ้าแม่เจ้า ดีมากเลยก็คือทำได้ทุกอย่างที่มันอยู่บนเขาเรียกอะไรนะเคาน์เตอร์เดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บของ บัคนี้ก็ดีงามนะใครยังไม่ได้ลองเล่นก็ลองเล่นดูนะพี่ปอว่าเอ้ยมันก็สนุกดีนะ มา เฮ้ยเหนื่อยใจ เนี่ยดูดิมันก็หยิบออกมาได้นะท้องปงท้องปลาแต่ว่าสาวเสิร์ฟอ่ะเขาก็ยังไปหยิบของเขาได้อยู่นะ maid อ่ะเขาก็ยังไปหยิบ พวกของที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์ได้อยู่นะไม่มีปัญหาอะไรแต่แค่พี่ปอย้ายจาก ตรงนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ก็ยังได้อยู่นะเนี่ยดูดิ มันก็มาได้ของมันนะตลกนิดหน่อยเนาะ ใช่ไหมชิมิชิมิชิมิ บักก่อนนอนบักก่อนนอนดูไปแล้วค่อยนอนแล้วกันนี่แล้วก็เดินไปมันก็หายแต่มันไม่ได้หายไปไหนนะมันก็วนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละ อันนี้เอาเก็บทิ้งไปเลยเกะกะร้านจะได้เห็นชัดๆว่า เฮ้ยมันหายจริงๆนะมันไม่ได้ล้อเล่นเฮ้ยยังไม่ได้เอาตัวการ์ตูนออกมาก่อนเดี๋ยวกินก่อนทำลายหลักฐานคือทิ้งขยะกับกินเข้าไป กินฟรีไม่เสียตังค์โอเคอีกอันนึงเอาหมีออกมาก่อน มินหมีหรืออะไรไม่รู้นะพี่ปอขอเรียกเป็นตุ๊กตาหมีแล้วกัน นี่วางไว้ดูดีของที่เราหยิบมาจากเคาน์เตอร์มันก็จะลอยและลิ้วอยู่ตรงนี้โอ้ยแก่อะ <laughs> เดี๋ยวจะเอาเป็นเฟรนช์ฟรายด้วยดีกว่า นี่โอ้ยเฟรนช์ฟรายก็ออกมาด้วยแม่เจ้าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาพี่ปอเก่าอีกแล้วนะ ร้องเพลงใหม่ไม่เป็นเลยอะ ต่อไปเราก็จะเป็นโครก โครกไม่ใช่โครกสิโคลาโคลา โคลาโคลา ลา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 โคลาโคลา พี่ปอคนละเพลงแล้วนั่นน่ะดีนี่ จบแล้วนะจ๊ะบักนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้ขอกินก่อน อ้าวยังไม่ได้ <laughs> ต้องเอาตุ๊กตาออกมาก่อน ตุ๊กตาที่บนหัวเนี่ยเอาออกมาหยิบออกมา หยิบออกมาเซ่ เฮ้ยเล่นเองงงเองหยิบออกมาได้แล้วโอ้ยถ้าสองอันเพื่ออะไรเพื่อ อะไร ทิ้งไปเลย นี่จะกินหรือจะทิ้งทิ้งหยิบตุ๊กตาขึ้นมา หยิบขึ้นมาเดี๋ยวแน่ ไม่หยิบแต่เฮ้ย เล่นเองงงเอง เล่นเองงงเองนักเลงพอเฮ้ยเกี่ยวอะไรวะพี่ปออันนั้นมันทำเองกินเองหรือเปล่า ไม่ได้มันเหมือนกันนั่นแหละโอเคหยิบออกมา เดี๋ยวโอเคได้แล้วนี่เลยจ้าเสร็จแล้วเคาน์เตอร์โล่งๆเลย เคาน์เตอร์โล่งๆเลยใครดูไม่จบไม่ต้องถามนะว่าพี่ปอทำบั๊กนี้ยังไงอย่าถามนะ ดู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 แล้วทำ บางคนไม่ดูเลยอะถามอย่างเดียวใช่ไหม จบแล้วจ้าโอ้ยมีความสุขฟินเวอร์อันนี้คือบัคใหม่ล่าสุดของพี่ปอใครยังไม่ทำมาทำด้วยอุ้ยดีอ่ะดูดีเคาน์เตอร์เรียบมาก ไปแล้วจ้าเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะคะละครสั้นก็รอกันเรื่อยๆนะจ๊ะ ช่วงนี้สมองตันมากเลยขอเวลานิดนึงเข้าใจปะ พี่ปอสมองตันหรือพี่ปอขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจก็ได้ยอมรับนะจ๊ะ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมฝากบัคนี้ด้วยนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะจ๊ะ ขอร้องได้โปรด กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไปแล้วไปแล้วบายแล้วพี่ปอ